สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆนะคะ คลิปนี้มาทำแพทเทิร์นกระโปรงสั้นทรงสอบ จะมีจีบทวิตหน้าหลังนะคะ แล้วก็มีซิปด้านหลัง มีขอบเอว มีวิธีการทำที่ไม่ยาก มาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ จะเป็นกระโปรงทรงสอบ แล้วก็จีบทวิตหน้าหลัง มีขอบเอว ด้านหลังใส่ซิปค่ะ กำหนดรอบเอวที่ 72 เซนติเมตร รอบสะโพก 90 เซนติเมตร ความยาวของกระโปรง 55 ถึง 60 เซนติเมตรนะคะ ด้านบนจะทำขอบเอวชิดริมกระดาษเลยนะคะ ต่อไปก็มาหาเส้นสะโพกกันนะคะ สะโพก 90 บวกเผื่อหลวม 2 เซนติเมตร จะได้เท่ากับ 92 หารด้วย 4 เท่ากับ 24 แล้วก็บวก 1 เพื่อให้ชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังนะคะ จากเส้นกึ่งกลางหน้าให้วัดออกไป 25 เซนติเมตร แล้วก็ชายกระโปรงก็ 25 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากเส้นเอวให้วัดลง 10 เซนติเมตรเป็นเส้นสะโพกบน จากสะโพกบนก็วัดลงมาอีก 10 เซนติเมตรเป็นเส้นสะโพกล่าง ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน เส้นเอว 72 เซนติเมตร หารด้วย 4 บวกเกล็ดคือ 3 เซนติเมตร แล้วก็บวก 1 เพื่อให้ชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังนะคะ ก็จะเท่ากับ 22 เซนติเมตร จากเส้นกึ่งกลางหน้า ก็วัดออกไป 22 เซนติเมตร ส่วนที่เหลือก็โค้งเส้นสะโพกค่ะ เส้นเอวให้แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็เกล็ด 3 เซนติเมตร วัดออกด้านละ 1.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากชายกระโปรงด้านข้างนะคะ ให้วัดเข้า2เซนติเมตร จากสะโพกล่างวัดลง4เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะกับชายกระโปรง ในส่วนนี้ก็โค้งเส้นให้สวยงามนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันนะคะ กำหนดความยาวเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ จากเส้นเอวนะคะ วัดลง10เซนติเมตร แล้วก็วัดจากสะโพกบนลงมาเป็นสะโพกล่าง10เซนติเมตรกำหนดจุดไว้นะคะ ส่วนของเส้นสะโพกล่าง 90 บวก2เซนติเมตรเผื่อหลวม ได้เท่าไหร่ให้หารด้วย4นะคะ ก็จะเท่ากับ24แล้วก็ลบ1ก็จะเท่ากับ23เซนติเมตร จากเส้นเอวก็ตีเส้นออกไปเลยค่ะ23เซนติเมตร ชายกระโปรง23เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ จากเส้นเอว วัดลงไป10เซนติเมตรเป็นสะโพกบน10เซนติเมตรเป็นสะโพกล่าง ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ด้านนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางหลังนะคะ รอบเอว72หารด้วย4ได้เท่าไหร่ก็บวกเกล็ด3เซนติเมตรแล้วก็ลบ1ก็จะเท่ากับ20เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดมา20เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นสะโพกค่ะ เส้นเอวให้แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็วัดออกด้านละ 1.5 เซนติเมตร เกล็ดยาว12เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดกึ่งกลางหลังให้วัดลง 1.5 เซนติเมตร แล้วก็ปิดเกล็ดนะคะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ ชายกระโปรงวัดเข้า2เซนติเมตร จากเส้นสะโพกล่าง ให้วัดลง4เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ ก็จะเป็นกระโปรงชิ้นหน้าและกระโปรงชิ้นหลัง แล้วก็ตัดออกมาตามที่วาดเลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จก็จะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลัง ต่อไปก็มาแยกกันนะคะ จากปลายเกล็ดนะคะ ให้ตีเส้นขนานมาที่ชายกระโปรง ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ จากปลายเกล็ดก็ตีเส้นขนานลงมาค่ะ แล้วก็ให้ตัดนะคะ เกล็ดก็ตัดออกไปเลยค่ะ ก็แทรกกระดาษนะคะ ชายกระโปรง 10 เซนติเมตรนะคะ ส่วนด้านบนจะกว้างกว่าชายกระโปรงค่ะ แล้วก็พับเป็นจีบทวิตค่ะ แล้วก็ตัดกระดาษนะคะในส่วนนี้ ด้านบนก็จีบทวิตให้สวยงามนะคะ แล้วก็ตัดออกมาค่ะ ก็จะเป็นจีบทวิตชิ้นหลังนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหน้ากันค่ะ ชิ้นหน้าก็ตัดออกมาค่ะ แล้วก็ทำจีบทวิต 10 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ติดสกอตเทปไว้นะคะ แล้วก็พับจีบค่ะ แล้วก็โค้งในส่วนของเอวให้สวยงามนะคะ ซึ่งก็จะเป็นกระโปรงจีบทวิตด้านหน้าและก็ด้านหลัง ด้านหน้าเวลาวางผ้าก็วางเป็นสันทบนะคะ ส่วนด้านหลังวาง2ชิ้น เพราะว่าจะใส่ซิปด้านหลังค่ะ ส่วนขอบเอวมือใหม่ก็ทำขอบตรงๆก็ได้นะคะ ก็ตัดผ้าแข็งสำหรับทำขอบเอว 72 เซนติเมตร แล้วก็บวกเผื่อติดตะขออีก 2 เซนติเมตรนะคะ เมื่อวางผ้าก็เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ ในส่วนของการติดซิปด้านหลังก็เผื่อไว้ 3 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็นชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ ในส่วนของจีบ ก็พับเข้าหากึ่งกลาง เวลาวางผ้า ชิ้นหน้าก็วางสันทบ ส่วนชิ้นหลัง ให้วาง2ชิ้นนะคะ เพราะว่าจะใส่ซิปด้านหลัง ด้านใส่ซิปก็เผื่อผ้าไว้ 3 เซนติเมตร แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบนะคะ ในส่วนของการทำขอบเอว ถ้าเป็นมือใหม่ก็ทำขอบตรงก็ได้ค่ะ ตัดผ้าแข็งทำขอบ 72 เซนติเมตร แล้วก็เผื่อในส่วนของติดตะขอไปอีก 2 เซนติเมตรนะคะ ก็ตัดผ้าขอบ 74 เซนติเมตร ก็จะเป็นกระโปรงจีบทวิตสวยๆ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ